ช่วงย้อนตำนานความอร่อย โดยก๊าซหุงต้มปตท.
ย้อนตำนานความอร่อยโดยก๊าซหุงต้มปตทวันนี้นะคะพาคุณผู้ชมมารับประทานอาหารอร่อยรสชาติระดับภัตตาคารค่ะแต่จะให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าคุณรับประทานอาหารอยู่ที่บ้านนะคะแล้วบอกคุณผู้ชมก่อนเลยว่าที่ร้านนี้นะคะไข่เจียวปูอร่อยมากค่ะเรียกว่าเปิดประตูเข้าไปนะคะทุกโต๊ะสั่งไข่เจียวปูหมดเลยค่ะแต่คุณผู้ชมคะอาหารจานอื่นๆก็มีดีไม่แพ้กันค่ะเพราะอะไรถึงอร่อยจนเป็นตำนานที่ใครๆก็บอกต่อกันนะคะวันนี้จะพาคุณผู้ชมเข้าไปพิสูจน์ค่ะ
ทานอยู่ประจำอะฮะไข่เจียวปูแล้วก็ หมูกรอบซอสแอปเปิ้ล
ก็มาลองกินเลยไข่เจียวอร่อยมาก
อ๋อมานานแล้วค่ะพอดีบ้านอยู่ตรงนี้ก็ทานตั้งแต่เด็กแล้วค่ะตั้งแต่รุ่นคุณพ่อคุณแม่เลยค่ะแต่ว่าเมนูประจำที่จะชอบมาทานกันก็จะมีเป็นเต้าหู้นึ่ง
ค่ะคุณผู้ชมคะและในตอนนี้นะคะก็จะพาคุณผู้ชมมารู้จักเจ้าของตำนานความอร่อยของเราค่ะคุณดาหวันค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ จะบอกว่าบรรยากาศที่นี่ทันทีที่เข้ามาก็รู้สึกเหมือนว่าเรามาบ้านอาหารน่าทานทั้งนั้นเลยแล้วไข่เจียวนี่ต้องทานให้ได้อันนี้ต้องใช้ไข่กี่ฟองคะเนี่ย
ใช่ 3 ฟอง
3ฟอง
ค่ะ
ทอดออกมาได้ดูฟูขนาดนี้เลยนะคะและนอกจากนี้อาหารจานอื่นๆที่เรียกว่าฮอตฮิตไม่แพ้ไข่เจียว
ปลาดุกกรอบผัดพริกสดตัวนี้ต้มส้มปลากระบอก
ต้มส้มด้วย นะคะแล้วก็หมูชะมว
ค่ะแกงหมูชะมว
นะคะร้านเนี้ยคุณผู้ชมคะเรียกว่าเป็นที่รู้จักมา30กว่าปีแล้ว
ค่ะ
เพราะอะไรคะลูกค้าถึงได้เล่าลือถึงเรื่องรสชาติความอร่อยของที่นี่
ส่วนมากนะเราจะเน้นวัตถุดิบค่อนข้างจะแบบว่าเลือกคัดสรรสิ่งที่ดีๆอะค่ะอย่างปูก็ต้องสดปลาก็ต้องสดปลากระบอกเนี้ยเราก็ไปซื้อที่จันทร์นะคะเพราะว่าในกรุงเทพไม่มีขาย
ค่ะ อืม แล้วแม่ครัวล่ะคะ
แม่ครัวก็เป็น คนที่ทำมาเกือบ20 ปีแล้วค่ะอยู่ด้วยกันมาค่ะ
อ๋อ ก็เป็นรสชาติดั้งเดิมที่ทำกันมารสชาติเรียกว่าแขกมากี่ครั้งกี่ครั้งก็รสชาติจะไม่เปลี่ยนนะคะคุณผู้ชมสงสัยแล้วล่ะจะมาหาอาหารจานที่น่ารับประทานอย่างนี้ได้ที่ไหนนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็อยู่สังเกตจะอยู่เยื้องๆกับประชาชื่น16หรือไม่ก็ดูป้ายปั๊มเอสโซขวามืออะค่ะ
อืม ค่ะ
ซ้ายมือก็เยื้องๆกันเป็นสะพาน99
อ๋อ ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวข้ามสะพานตรงมา100 เมตรอยู่ขวามือ
แล้ววันนี้นะคะก๊าซหุงต้มปตทก็มีของที่ระลึกมอบให้กับเจ้าของตำนานความอร่อยของเราค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สนับสนุนโดยก๊าซหุงต้มปตทคุณภาพเต็มทุกถัง พลังที่เป็นหนึ่ง